ผัดไทยโบราณเส้นเซี่ยงไฮ้ใส่กากหมูบึ้มบึ้มใครว่าน่ากินคอมเมนต์หัวใจกันมารัวๆเลยกินคู่กับกากหมูแบบนี้นะเธอทีเด็ดเลย
อื้อฮื อ เออกรอบๆนะ แล้วก็โรยถั่วลิสงคั่วหอมๆไปหน่อยนี่ อื้อฮือ
อื้อหือ
กินคู่กับกากหมู เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด <chuckles>
วันนี้จะมาลองผัดไทยเส้นเซี่ยงไฮ้จะเห็นเขากินกันแล้วแบบน้ำลายแตกพักๆเลย
คืนนี้เราจะใช้ของผัดไทยชอแชมป์นะทุกคน เขาจะเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้ซองหนึ่งก็เยอะอยู่นะ มีน้ำซอสมีอะไรมาให้เนาะ
จะผัดแบบโบราณโบราณใส่ไข่เต้าหู้กุ้งแห้งแค่นี้พอ
เออ แต่เส้นเนี่ยเขาจะเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้นะทุกคน ก่อนเอามาลงนี่ก็คือต้องไปลวกก่อนเนาะประมาณสองนาทีเนาะ แช่น้ำไว้อะไรแบบนี้เนาะ
สองห่อก็คือเยอะมากตอนลวกเหมือนไม่เยอะทีเด็ดของเขาอยู่ที่ตัวซอสอ่ะเขาจะเป็นซอสที่แบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะซอสผัดไทยอ่ะ
<chuckles> เออ ใส่เข้าไปได้เลยนี่ ราดลงไปบนเส้นแบบนี้เนาะ ฉ่ำๆเนาะแม่เนาะ โอ้โฮ ดูความน่ากินดิแม่
นี่ให้ดู texture เส้นเซี่ยงไฮ้เขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนจะเป็นเส้นแบบใสๆแบบนี้
เออ จะเป็นเส้นแบนๆเนาะ กรึบๆเนาะ นุ่มๆ
ผัดไทยโบราณทำกินเองครั้งแรกจ้ะให้ดูหน้าตาก่อนโอ้ยคือน่ากินมาก
อื้อฮื อ ได้อยู่เด้อ นี่ขนาดทำกับข้าวไม่เป็นนะ ทุกคนบอกเลย
<laughs> กินคู่กับกากหมูแบบนี้นะเธอทีเด็ดเลย
เออกรอบๆนะ แล้วก็โรยถั่วลิสงคั่วหอมๆไปหน่อยนี่
ขอลองกินเส้นเซี่ยงไฮ้เขาซิเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยเนี่ยอืมฮะ
จั่งใด โอ้โฮ <chuckles> แล้วมันจะออกหนุบๆอะเนาะแม่เนาะ
ใช่เธอมันแบบเบาๆกินแล้วลื่นหายไปเลยอ่ะ
เออ แบบนี้ครับ
มาจ้ะอือหือ
นี่คือทำง่ายมากนะ
ร้อนๆเลย
<chuckles> อื้อฮือ
อือหื
บอกเลย
อเนี่ย
ทีเด็ด ทีเด็ด
เข้ากันที่สุดแล้วผัดไทยกับกากหมู
เออ เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ ทั้งคู่เลย อื้อฮือ
อือหือกรอบมาก
ตัวผัดไทยนี่เราใช้ของชอแชมป์นะทุกคน อันนี้เธอกดมาเท่าไหร่นะ
เขากดมาเป็นเซตสี่ห่อประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่และอันนี้คือขาดไม่ได้เลยกากหมูของพิกกี้ไบท์คนเดียวคนเดิมติดใจเขามากมากระสอบอย่างเงี้ยโลนึงสี่ร้อยแปดสิบบาท
เออ ไม่ต้องมานั่งเจียวเองเนาะแม่เนาะ
มาให้ฟังเสียงความกรอบเลยจ้ะ
อ่ะ กินเปล่าๆก่อน กินเปล่าๆก่อน สุด กินคู่กับผัดไทยร้อนๆแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วรสชาติเขาไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจริงๆนะเธอนี่มันจะออกแบบเผ็ดเปรี้ยวมาแล้วนะ
เออ ห่อหนึ่งสำหรับสองจานเห็นไหม <laughs> ไอเราก็ไม่ได้ดูเลย
เราก็จะกินทั้งครอบครัวไงไปแบบนี้จ้ะคือเครื่องผัดไทยอ่ะใครจะใส่อะไรก็ได้นะพวกกุ้งพวกหมูอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราผัดง่ายๆแบบโบราณโบราณให้ดูเลยคือแค่เนี้ย
เออ ไม่ต้องอะไรมากนะ
ก็อร่อยแล้วใช่เธอ
ทำกินง่ายๆที่บ้าน
มาค่ะ
อื้อหือ
อื้อหือ
กินคู่กับกากหมู เป็นจังได เป็นจังได <chuckles>